กราบสวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะผม สวัสดีทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของกันต์งายนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมา ต่อสู้นะครับผม กับบอสใหญ่นะครับผมนี่คือบอสใหญ่นะครับผม นี่ที่ผมจะต้องเจอวันนี้คือคนนี้แหละ <laughs> คือมันโหดจริงๆ โหดที่สุด เท่าที่เคยเจอมานี่คือสไปเดอร์มังกีนะครับผมสไปเดอร์แมน บวกแมงมุมที่อันตรายที่สุด ที่ผมยังไม่เคยเจอมาเลยในสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะผมโอเคไปเจอกัน ผมไม่เคยเจอนะครับผม ก็กลับมาในโหมดทะเลทรายอีกเช่นเคย ใครที่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี้ต้องระมัดระวังในการ ต่อสู้เป็นอย่างยิ่งนะครับผม ผมมาแล้วครับกันต์งายสายดำเจอกับสไปเดอร์แมสนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ได้ยินข่าวว่าเจ้ามันโหดนักโหดหนา นี่เลยนะครับผมชี้เลยนะชี้หน้าด่าเลยนะครับ
Prepare yourself.
โหด
Let's fight.
โหดโหดเหรอโหดเหรออุ้ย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 โอ้โห อุ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ต้องใช้มวยไทย มวยไทย มวยไทย แม่ไม้มวยไทย อุ้ย โอ้โห แม่ไม้มวยไทย เจอกับแบบนี้ โอ้โห โอ้โห แบบนี้ ต้องเจอแม่ไม้มวยไทย แม่ไม้มวยไทย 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 อุ้ยอุ้ย โอ้โห อุ้ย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  อุ้ยเตะสลับขา อุ้ย อุ้ยไม่ยอมลงไม่ยอมลง ไม่ยอมลงนอกไม้นอกไม้ นอกไม้นอกไม้นอกไม้อุ้ยโดนสวนเจอสวนเจอสวนโอ้โห ไม่ยอมนอกหรือนอกหรือเปล่าหมัด โอ้ย ล่วงสิ ล่วงสิครับล่วงสิครับ เอาสิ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  เอาสิ เจอพลังที่ใครๆก็ต้องสยบให้แก่ข้าพลังสามอัศวิน เตะเลย นี่ พลังไฟของข้าจงสยบมันให้เรียบร้อย ณ บัดนี้ ตายยากจริงๆ นะครับ เจอใครก็ช่างที่มาบังอาจ ต้องเจอแม่ไม้มวยไทยสั่งสอน เจ้าจะใหญ่มาจากไหนข้าไม่รู้ แต่เท่าที่ข้าจะรู้ เจ้าจะโดนมวยไทยข้าร่วงกลางอากาศ ร่วงกลางอากาศเป็นที่เรียบร้อย ข้าจะซ้ำเจ้า <laughs> เจ้ารู้จักแม่ไม้มวยไทยเกินไปแล้ว น้อยเกินไปซะแล้ว เจ้าหนูเอ้ย <laughs> ข้าคือผู้ที่เก่งที่สุด ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะน้องๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ให้พี่ด้วยเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม